การรถโรงเรียนเป็นรายการทั่วไปเหมาะสำหรับผู้ชมทุกวัย
รถโรงเรียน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 
Sungguh terdengar bukan igauan, antara tingkah sahut-sahutan. Si anak muda pandang-pandangan, tua melarang dalam senyuman, malam menggunting terang cahaya.
น้ำเงินและขาว บูชา ศรีมหาวชิราวุธที่เคยรุ่งเรือง ต้องเชิดชู ให้กระเทือนเป็นขวัญเมืองคู่กับแผ่นดินในถิ่นของไทย ไทยของไทยก็ได้พวกเราทุกคน เขาก็จะ
ทักทายก่อนทักทายก่อนอ่า สวัสดีครับ รถโรงเรียนคันเดิมนะครับผมต่อเดินทางไปย้อนวันวันวัยเรียนให้กับแขกรับเชิญคนดังกันแล้วนะครับ ที่นี่ก็คือโรงเรียน มหาวชิราวุธจังหวัดสงขลาในพระอุปถัมภ์ อ่ะ วันนี้ลงใต้ลงใต้มาเลย ลงใต้อย่างแรงเลยทีเดียวนะครับนะฮะแล้วต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่าแขกรับเชิญคนดังประจำวันนี้นะครับเป็นพระเอกคิ้วเข้มหน้าคมสาวๆเนี่ยเห็นหน้าปุ๊บเนี่ยรับรองว่ากรี๊ดสลบแน่นอน โอเค เชิญพบกับอ๊อฟชนะพล โอ้โห นี่ก่อนอื่นเลยต้องถามอ๊อฟก่อนแล้วกันนะครับ
ครับผม
ว่าได้รับการต้อนรับนะฮะกลับโรงเรียนจากน้องๆด้วยเสียงบูมเนี่ยนะฮะรู้สึกไงบ้าง
ครับผม ในรุ่นผมเนี่ยคือยังไม่มีบูมแบบนี้
ครับ อ๋อเหรอ
ครับผมก็แบบใช่
ดีใจครับก็ดูเป็นคล้ายๆวัฒนธรรมหรือว่าเป็นประเพณีใหม่ๆที่น้องๆเนี่ยก็เอามาต้อนรับรุ่นพี่ของเราด้วยอ่ะงั้นถามต่อแล้วกันครับมีโอกาสมาเรียนที่นี่เนี่ยเรามีโอกาสได้เรียนที่นี่กี่ปีครับ
ใช่ครับ ก็ผมจบม สาม ครับผมก็สามปี
ครับผม สามปีอยู่ที่นี่แล้วเวลาเดินทางมาโรงเรียนเนี่ยเดินทางมายังไงครับ
สามปีครับผม โอ้โหนี่
อันนี้อยากรู้มาก
จากบ้านผมกับโรงเรียนโรงเรียนเนี่ยครับก็ค่อนข้างจะไกลกันแต่ว่าผมโชคดีที่แบบว่าในซอยบ้านผมก็จะมีเป็นรถตุ๊กๆครับผม
อืม ครับ
ก็คือลูกของเจ้าของคนขับรถตุ๊กๆเนี่ย
ครับ ครับผม
คือเขาเขาเรียนที่เดียวผม
เรียนที่เดียวกัน
ที่เดียวกัน
โอ้
ครับผมเลยเลยเลยได้อานิสงส์เขา
ครับ
แต่วันนี้ไหนๆอ๊อฟนะฮะก็กลับมาโรงเรียนเก่าแล้วรู้สึกว่าอยากจะไปย้อนชีวิตมุมไหนบ้างในโรงเรียนเอามุมแรกเลยที่คิดอะไรเงี้ย
เออ เออ
ผมบอกได้เลยว่าที่นี่ผมไม่ได้กลับมานานแล้ว
ครับผม
ครับผมก็อยากจะเห็นความเปลี่ยนแปลงของโรงเรียนนี่
อ๋อรู้แล้ว
จริงๆแล้วก็อยากเห็นทั้งหมดแล้ว
เห็นทุกมุมเอาเป็นว่าเดี๋ยววันนี้เราสองคนนะฮะจะพาอ๊อฟนะฮะไปรื้อฟื้นนะความทรงจำวัยเรียนให้ครบทุกๆเรื่องเลยแล้วกันนะฮะถ้าเกิดพร้อมแล้วงั้นเดี๋ยวเราไปกันเลยดีกว่านะครับ
ครับผม
ไปลุยเลย
ไปเลยครับ
รถโรงเรียน
ช่วงนี้สนับสนุนโดยแลคตาซอยเอ็กซ์ตร้าสามร้อยไม่ว่าอะไรจะเปลี่ยนไปแลคตาซอยเอ็กซ์ตร้าสามร้อยรักคุณไม่เปลี่ยนแปลง
เอาละครับตอนนี้พวกเรานะฮะก็อยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตาแล้วนะครับกับน้องๆนักกีฬาทีมฟุตบอลประจำโรงเรียนมหาวชิราวุธนั่นเองกับรวมถึงโค้ชด้วยนะฮะสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับโค้ชของนี่นี่รู้ไหมครับว่าอ๊อฟเนี่ยนะฮะเขาก็เหมือนเคยมีความใฝ่ฝันอยากจะเป็นนักกีฬาฟุตบอลโรงเรียนเหมือนกัน
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ โอ้โหครับ
ต้องถามเจ้าตัวแล้วใช่ไหมฮะอ๊อฟ
อ๋อ
ครับผมใช่ครับผมเพราะว่าในกลุ่มผมเนี่ยคือแบบว่าส่วนใหญ่จะเป็นนักกีฬาโรงเรียนคือเราก็พยายามแล้วพยายามแล้วซ้อมขยันแต่ว่าคือแบบโอกาสมันค่อนข้างจะจะน้อยเพราะว่าเราแบบตัวเล็กจริง
อืม อ๋อ
ตัวเล็กมาก
ผมได้ข่าวมาว่าอ๊อฟของเราเนี่ยนะครับโอ้โหจริงๆแล้วใจนี่แบบรักกีฬาฟุตบอลด้วยเออถึงขั้นบอกว่าไปเล่าให้คุณพ่อฟังแล้วก็เกิดเรื่องราวคืออะไรยังไง
ก็คือว่าผมบอกก่อนว่าผมเนี่ยไม่ได้เล่นบอลเป็นด้วยตัวเอง
อืม เออครับ
ครับผมผมผมแบบว่าเคยไปขอเพื่อนเล่นฟุตบอล
อืมครับ
เป็นบอลเล็กฮะ
ฮ่าฮ่า
แล้วก็เพื่อนเคยปฏิเสธผม
เออ
บอกว่าเฮ้ยเล่นไม่เป็นอย่าเล่นดีกว่าอะไร
เออ
ใช่ก็เลยแบบว่า
ให้มันหยามนะเนี่ยมันหยามเราอ่ะ
โอ้โหช่วงปิดเทอมมีอาจารย์สอนมาละ
อืม ครับ
เขาเปิดสอนฟุตบอล
เออ
ผมก็เลยคุยคุณพ่อ
ครับ
ก็เลยอยากเรียนฟุตบอลก็เลยเล่นเป็นตั้งแต่ป
อืม
สี่
คือคุณพ่อเนี่ยเปิดโอกาสให้เราไปเรียนไปติวกับคุณครูคนนี้ได้
ใช่ครับผม
อ๋ออ้าววันนี้กลับมาทั้งทีใช่ไหมอย่างที่คุณบอก
ใช่ฮะก็เดี๋ยวจะพาอ๊อฟเนี่ย
ครับ
มาซ้อมฟุตบอลนะฮะเหมือนคราวนี้มาเป็นนักฟุตบอลโรงเรียนเลยนะผ่านไปสิบปีนะฮะจะพามาเล่นกับนักฟุตบอลโรงเรียนกันซ้อมกันแบบเบาๆหน่อยดีกว่าว่าเป็นไงบ้าง
อืม เออ ครับผม เออ
ได้กลับมาเยือนทีมเก่าทั้งทีนายอ๊อฟขอทำสิ่งที่เคยฝันไว้สักครั้งครับกับการร่วมกันลงซ้อมกับนักเตะทีมโรงเรียนมหาวชิราวุธ แม่ลีลาไม่เบาเลยนะครับ นั่นเลยเป็กสับขาหลอกเลยครับนั่น
ดูท่าทีแล้วยังหอบอยู่ น้องๆนี่เขาก็โอ้โหแบบกระตือรือร้นแล้วก็ซ้อมกันอย่างหนักเลยทีเดียวเพราะฉะนั้นนี่เราอาจจะทิ้งช่วงมาสักพักใหญ่แต่ว่าได้กลับมาสัมผัสบรรยากาศแบบนี้ก็เออเจ๋งดีเนาะ
แน่นอนครับผม
ใช่แล้วแต่ว่าที่จริงเขาเคยสัมผัสอยู่แล้วล่ะแต่เป็นบรรยากาศเล่นๆในโรงเรียนใช่ไหม
เออนะครับ
ใช่ครับ
ในโรงเรียนเนี่ยคือมีสถานที่เล่นที่ไหนบ้าง
ก็ตามลานตัวหนอน
ครับลานตัวหนอนนะครับคุณผู้ชม
หน้าใช่ใช่ครับครับหน้าหอสมุด
อ๋อหน้าหอสมุดด้วยเออ
หน้าหอสมุดแล้วก็ตรงสนามบาสตรงนี้ครับ
ซึ่งเชื่อว่าทั้งโรงเรียนต้องแย่งกันเตะบอลแน่นอนก็ต้องมาดูว่าใครจับจองที่ได้ก่อนก็ได้เตะสนามดีๆ
ครับ แน่นอนครับผม ครับผมก็คือว่าเราจะเลือกสนามที่แบบว่าต้องไม่ร้อน
ต้องไม่ร้อน
ใช่ครับผมคือเราดูแดดว่าวันนี้แดดมันจะไปทางไหน
เออ ครับผม
จะไปยังไงอะไรก็ดูครับเฮ้ยตรงนี้ไม่ร้อนโอเคช่วงนี้
โอ้โห นะฮะแต่ว่างั้นสถานที่ได้แล้วแล้วยังไงอ่ะอุปกรณ์ลูกบอลนี่คือพกมาจากบ้าน
เออ
ทุกๆวันเลยหรือเปล่า
ไม่มีทางพกมาแน่นอน
เอ้าแล้วยังไงอ่ะใจรักเตะบอลแล้วมันจะเอามาจากไหนอ่ะ
อ้าวเพราะอะไรครับ อาจารย์ อาจารย์ไม่ให้เตะในสนาม
เออ
คือผมว่าแบบว่าเก็บตังค์จากเพื่อนๆคนละบาทสองบาท
ครับ เออ เออ
แล้วก็จ้างวินมอเตอร์ไซค์
ครับผม
ให้ไปซื้อ ฟุตบอลสิบบาทจ้างเขาอีกสิบบาท
โอ้ยลำบากนะเนี่ยกว่าจะได้เตะบอลเนี่ย
แบบแม่
เฮ้ยนี่ถือว่าสุดยอดอ่าแต่เท่าที่ผมได้ข่าวมาเนี่ยนะครับถึงแม้ว่าอาจจะมีแบบเทคนิคเออแบบว่ามีการให้พี่วินเนี่ยออกไปซื้อมาให้นะครับแต่ต้องบอกก่อนว่าลูกฟุตบอลของอ๊อฟเนี่ยนะครับไม่ธรรมดานะกว่าจะเตะได้เนี่ยนะครับเขาต้องมีการผ่านกรรมวิธีอะไรต่างๆยังไง
สุดยอด เออ ใช่ครับ ครับผม ก็คือว่าลูกฟุตบอลพลาสติกอ่ะ
ครับ
คือมันเป็นบอลที่เบามาก
ครับ
ครับผมเราก็ไปจ้างเขาอย่างเงี้ยแล้วก็หามาอีกลูกหนึ่ง
อ่า
เอามาผ่า
เอามาผ่าก่อนเออ
ครับผม เอาลูกที่ที่แตกแล้วผ่า
ครับผม
ครับผมแล้วก็เอาลูกที่ดีอยู่ยัดเข้าไปเพื่อที่จะให้เอ่อมันหนักขึ้นมีน้ำหนักขึ้นยังไม่จบซื้อสกอตเทปดำอ่ะ
เออ เออ ครับ เออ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 
พันหนึ่ง
เออใช่ให้มันเพิ่มแน่นมากขึ้น
อันนี้เหรอ น้ำ
ใช่มันแน่น
ก็อยากจะเห็นแล้วว่าอ๊อฟเขาทำยังไงสมัยนั้นให้ได้ลองประกอบนะครับฟุตบอลให้เราได้ดูหน่อยได้ไหม
ครับผม ได้
เดี๋ยวเราเอาอุปกรณ์มาให้
อยากจะเห็นอยากจะเห็น
ก็ลูกบอลพลาสติกธรรมดามันก็ไม่ค่อยทนทานเท้าเท่าไหร่ครับ ในอ๊อฟเขาก็มีวิธีการ modify ด้วยการเอาอีกลูกมาครอบ แล้วก็พันเทปทับแบบนี้แม่ใครอยากลองทำดูบ้างพี่อ๊อฟก็ไม่สงวนลิขสิทธิ์นะครับ
สวัสดีครับแฟนๆชาวรถโรงเรียนผมแอมเดอะสตาร์เจ็ดนะครับผมเตรียมตัวไปสนุกกับแอมและเพื่อนๆในกิจกรรมสุดพิเศษ School Bus Club Meeting ครับรับรองงานนี้เราจะบุกไปสร้างความสุขให้